สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนเผือกฝอยทอง สูตรเค้กชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มหอมเผือกพร้อมฝอยทองหอมหวานเข้ากันได้อย่างลงตัว สูตรเค้กง่ายๆ วิธีทำไม่ยุ่งยาก เราไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มจากการเตรียมฝอยทอง จะใช้ฝอยทองที่มีขายตามร้านเบเกอรี่ หรือร้านค้าออนไลน์ จะใช้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 200 กรัม จากการยีฝอยทองให้กระจายไม่จับตัวเป็นก้อน นำไปกรุใส่ถาดอลูมิเนียมขนาด 7x7 x 2 นิ้ว ใช้ไม้พายหรืออุปกรณ์อื่นกดทับฝอยทองให้แนบติดไปกับพิมพ์เค้ก ขั้นตอนนี้สำคัญมาก ถ้าฝอยทองไม่แน่นจะเกิดการหลุดล่อน และเนื้อเค้กอาจจะแทรกซึมเข้าไปในฝอยทองทำให้ไม่สวยงาม ขั้นตอนต่อไปเรามาทำเนื้อเค้ก จะใส่เป็นสูตรเค้กชิฟฟ่อนเผือก เราก็มาทำการแยกไข่กันก่อน จะใส่เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 จำนวน 3 ฟอง แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน ก่อนจะไปลงมือทำเนื้อเค้กจะมาเปิดเตาวอร์มไฟไว้ก่อน ที่สำคัญอย่าลืมใส่ที่วัดอุณหภูมิลงไปด้วย เพื่อเพิ่มความแม่นยำ จากนั้นจะใส่ถาดลงไป พร้อมเทน้ำลงไป เราจะอบแบบรองน้ำ เสร็จแล้วมาทำส่วนผสมของเนื้อเค้ก เราจะใช้เป็นเนื้อเค้กชิฟฟ่อนเผือก โดยจะใส่กลิ่นเผือกแทนเนื้อเผือก และใส่สีม่วงลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มสีสัน เรามาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อน ใส่น้ำตาลทราย เกลือ นมสด น้ำมัน กลิ่นเผือก และสีม่วงลงไปเล็กน้อย คนส่วนผสมให้เข้ากัน สามารถเติมสีม่วงได้ตามต้องการว่าต้องการสีเข้มมากน้อยแค่ไหน แจ็คใส่อยู่ที่ประมาณ 1/4 ช้อนชา เมื่อคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่แป้งเค้กและผงฟู ร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมด้วยกระชอนร่อนแป้ง จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็ว เมื่อคนจนเข้ากันดีแล้ว เราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อน ต่อไปเราก็จะมาตีไข่ขาว เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่น้ำมะนาว ถ้าไม่มีก็สามารถใส่ครีมออฟทาท่าได้ จากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไป โดยแบ่งใส่ 3 ครั้ง แต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาที เมื่อใส่น้ำตาลทรายจนหมด เราก็จะตีไข่ขาวต่อ จนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวล เป็นริบบอน ตั้งยอดปานกลาง ปลายงองุ้ม ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก 30 วินาทีเพื่อตัดอากาศ นำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดง โดยทยอยแบ่งใส่ แจ็คแบ่งใส่ 3 ครั้ง แต่ละครั้งก็ให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือ จะใช้ตะกร้อมือหรือว่าไม้พาย ก็แล้วแต่ที่แต่ละท่านถนัดได้เลย แต่จะต้องทำด้วยความเร็วและความด้วยความเบามือ เมื่อเราคนตะล่อมเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะนำส่วนผสมไปเทใส่ถาดที่เรากรุด้วยฝอยทองไว้ สามารถใส่ลงไปได้ทั้งหมด หรือเหลือพื้นที่ให้เค้กสูงประมาณ 2 เซน ขั้นตอนสำคัญอย่าลืมไล่อากาศด้วยการคนไล่อากาศ และกระแทกพิมพ์เบาๆก่อนนำเข้าอบ จากนั้นนำเข้าอบที่อุณหภูมิ 160 องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม อบโดยรองน้ำร้อน ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 45 นาที เมื่อครบเวลาและเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตา กระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัว พักไว้ให้อุ่นๆ แล้วก็กลับด้านเค้กกันเลย เค้กที่ได้จะมีความหอมเผือก เนื้อเค้กนุ่มมาก ฝอยทองก็หนากำลังพอดีเลยค่ะ ตัวเนื้อเค้กไม่หวานมาก ทานคู่กับฝอยทอง ไม่หวานแสบคอแน่นอน จากนั้นตัดแบ่งได้ตามต้องการ โดยใช้มีดใบเลื่อยสำหรับตัดเค้ก วิธีการตัดแนะนำให้คว่ำฝอยทองลง แล้วก็ตัดได้ขนาดตามที่ต้องการ แล้วก็นำไปแพ็คไว้ตามใจชอบ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมลองทำดูนะคะ ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์กัน สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ